อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันนะครับก็มัวแต่ยากนี่ครับ ยากแต่น้ำเฮ็ดมองจอดรถนะครับ คือเคลียร์พื้นที่ใหม่นะครับ อัน ตรงนี้นะครับแต่ก่อนมันเป็นยุ้งฉางนะครับมันเป็นเล้าข้าวเนาะมันเป็นเล้าเขานะครับ ท่านไพ่ที่ได้ติดตามคลิปอยู่ได้เบิ่งคลิปผมอยู่ตลอดนะครับ ตรงนี้ที่เป็นเล้าเขาก็ เอาเล้าเขาออกนะครับหรือยุ้งฉางออกแล้วนะครับก็ทำเป็นที่จอดรถนะครับ ก็ปรับพื้นที่ใหม่ นะครับ เอ่อ ทำเองนะครับเนี่ยให้คุย แบบว่าให้คุยหน่อยเนี่ยทำเองคนเดียวนะครับท่านผู้ชม มันเป็นงานเหล็กเนาะมันงานเหล็กมันก็ไม่ยากหรอกนะครับ คือโดยปกติแล้วผมจะ จ้างพนักงานนะครับพนักงานที่มาเราเข้ามาทำอยู่กับเรานี่แหละ ก็จะจ้างเขาทำทีนี้เขายาก ต่างคนต่างมี ภารกิจหน้าที่ของตัวเองที่ต้องไปทำอยู่นะครับก็เลยเขาไม่มีเวลามาทำให้นะครับก็เลยต้องทำเองนะครับนี่ก็สองวันครับตัวนั้นนะตัวโค้งอ่ะสองวัน ตัวนี้ตั้งเสาใหม่อีกก็จะทำอีก ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้จะเป็นเพิ่มเป็นจุดที่ เอาไว้ service รถเกี่ยวเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้มันพังแล้วนะครับนี่ ตรงนี้แต่ก่อนแต่ก่อนจะมีตรงนี้นะ ทีนี้เราเอาไม้ทำนะครับ ไม้มันผุพังหมดนะครับก็เลยรื้อออกขยับมาเป็นฝั่งนี้นะครับ รื้อออกแล้วขยับมาเป็นฝั่งนี้ เพราะว่า มันจะได้เป็น เป็นระเบียบฝั่งเดียวกันให้หมดนะครับ มืดไหมครับท่านผู้ชม นี่ก็ตอนค่ำแล้วนะครับผมเลิกงานปิดร้านแล้วนะครับ มาจ้ะ ห้าโมงกว่าแล้ว นะครับก็เลย มาถ่าย ให้ดูนะครับว่าที่เงียบหายไปหลายวันนี่ทำอะไรอยู่ นี่แหละนะครับ ทำตัวนี้แหละ ตัวนี้ตัวใหม่นี่ที่ตั้งเสาไว้ก็จะทำประมาณสูง สามเมตรเจ็ดสิบนะครับ เอ่อรถมันถึงจะ รถเกี่ยวถึงจะมุดเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้นี่มัน ต่ำแล้วมันก็ผุหมดแล้ว เวลาทำรถนะครับท่านผู้ชม ทำข้างล่าง มันก็ไกลจากที่ทำงานแล้วเนาะเราทำงานหน้าร้านด้วยเดินลงไปด้วย ก็เลยต้องทำไว้เป็นที่เอาไว้ขึ้นมาทำข้างบนนะครับ ทำนี่ มันจำเป็นต้องทำนะครับท่านผู้ชม บางสิ่งบางอย่างที่เราทำ เพิ่ม เสริมแต่งในพื้นที่บ้านเรานะครับ คือ ทำเพื่อความสะดวกของตัวเองนะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้ทำเพื่อโอ้อวดใครนะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อโอ้อวดใคร เราทำเพื่อ ความสะดวกของเราเองนะครับแล้วก็ มันจำเป็นต้องทำนะครับ ก็ตอนนี้นะครับซื้อเหล็ก ทั้ง ทั้งที่ทำทั้งที่ทำไปแล้วและที่กำลังจะขึ้นนี่นะครับ หมดประมาณ เจ็ดพัน กว่านะครับท่านผู้ชม ไม่รวมหลังคานะครับยังไม่รวมเอ่อ เอ่อ เมทัลชีตนะครับ คือนี่นี่คือทำเองนะครับทำเอง ถ้า รวมเมทัลชีตก็น่าจะตกไปประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ นี่นะครับแค่ขนาดแค่ที่ แค่ตั้งเสาแล้วก็มุง หลังคานะครับ ตั้งเสาแล้วก็ขึ้นโครงมุงหลังคาเนี่ย หมดไปหมื่นกว่านะครับนี่ ไม่รวมค่าแรงนะถ้าถ้าเราจ้างเขาก็ ค่าแรงไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าพันขึ้นหรือไป ผมคิดว่านะ หมื่นไหมครับ หมื่นไหม ระยะกว้างนี่ห้าเมตรห้าสิบนะครับนี่ กว้างห้าเมตรห้าสิบลึกห้าเมตรนะครับ ตัวใหม่นะ นี่นะครับ ก็จะต่อเสาเอานี่เป็นเสาเก่านะครับเสาเก่าจากตรงนู้นแหละ ที่รื้อออกเลยนะครับ เราใช้เสาเก่าด้วย นะครับนี่คือเหล็กที่ เตรียมขึ้น หลังใหม่นี่แหละนะครับ ไปซื้อมาเมื่อวานครับ ก็ถ้ามีเวลาหน่อยมันก็ทำได้อยู่นะครับงานเหล็กมันไม่เหมือนงานไม้นะครับงานไม้นี่เราต้องต้องต้องใช้คนเยอะนะครับ งานไม้จะ จะหนักกว่าผมว่างานไม้มันต้องใช้ ความสามารถกว่านะแต่งานเหล็กนี่มัน ถ้าเรา วัดตลับเมตรเป็นน่ะ ทำได้เลยแหละนะครับนี่ นะครับเชื่อมหมดเลยนะครับแปก็เชื่อมนะครับแปไม่ได้ยิงสกรูนะ แปก็เชื่อมนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม ครั้งแรกที่ผมทำโครงสร้างเองนะครับ นอกนั้นมีแต่ให้เขามาทำให้หมดนะครับนี่ คือบางที เขามาซ่อมรถกับเรา เราก็อยากจะจ้างเขาทำนะครับแลกเปลี่ยนนะครับ เขาก็ทำงานอยู่กับเราอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ให้เขาทำให้นะครับ ก็เนี่ยครับ บางที เรามีโอกาสได้ทำเองนะครับ มันก็ดีอย่างนะครับ มันประหยัดต้นทุนนะครับ ลดค่าใช้จ่ายเราหลายพันนะครับ ทีนี้ พอทำเสร็จก็ จะเอาหินมาลงก่อนครับ เอาหินคุกมาลง แต่ตรงนี้มันรกหน่อยผมว่า แล้วมันก็ดินมันก็สไลด์ลงด้วย ถ้าไม่ดันในทุ่งนาขึ้นมาก็ คงต้องเอาดินใหม่มาลงนะครับ ร้านก็วันนี้ เพิ่งเปิดเป็นวันที่สองนะครับ ของปีใหม่นะครับ ก็จะ ยุ่งๆหน่อย ก็จะ วุ่นๆหน่อยเพราะว่า มันลูกค้าเขารอนานนะครับ เขารอ รอจะทำรถนะครับ รถก็จะเข้าเยอะหน่อยนะครับ ทีแรกว่าตอนเย็นว่าจะเนี่ยนะครับ ว่าจะมาตัดต่อเสาตรงนี้นะครับ ว่าจะมาทำเสาต่อนี่ ไม่ทำแล้วครับ เหนื่อย <laughs> ล้าครับ มันล้าแหละ เล่นงานหน้าร้านหนักไปหน่อยวันนี้นะครับ <coughs> ขายนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ถ้าอยากได้ ล้อนำสิบหกนะครับ สิบหกน้ำมันนะครับ ขายคู่นี้ สามพัน บาท สวยเลยหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูกคุณต้องไปซ่อมนะครับ ใครต้องการแล้วก็ เม้นมาเลยครับ เม้นทิ้งเบอร์โทร เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะ ใต้คลิปนะครับ ขาย เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ